สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่สี่เดือนแปดปีหกแปดนะครับผมกับแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับผม ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe นะครับผม สำหรับลาวพัฒนาวันที่หนึ่งเชฟหนุ่มให้เด่นที่สาม ห้า แปดวิ่งลูกที่แปด ผลที่ออกคือเจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด สามตัวบนหนึ่ง เจ็ดนะครับหก หนึ่ง เจ็ดนะครับผมเชฟหนุ่มให้ไม่เข้าเลยนะครับผมวันนี้หลุดนะครับ สามไม่มา ห้าไม่มาแปดไม่มาเลย วิ่งรูดแปด ไม่เข้านะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับผมเดี๋ยวตามต่อของวันที่ เอ่อ วันที่สี่นะครับผมแนวทางก็อย่างเงี้ยครับผมมีเข้ามีหลุดนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันที่สี่นะครับผม กับลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับผม เดือนแปดนะครับผมปีหกแปดนะครับผม ลาวพัฒนานะครับผม โค้งสุดท้าย ก็อย่าลืมนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมเด่นนะครับผม เด่นที่ เอ่อ สี่นะครับผมเด่นที่สี่ แปด แล้วก็เก้านะครับผม วิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูด วิ่งลูดที่สี่นะครับวันนี้ จับชุดนะครับผม สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับผม แปด แปดศูนย์ แปดสาม แล้วก็แปดเก้านะครับผม เก้าสาม เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับผม ใครชอบก็ลองดูนะครับผม ชุดเบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่นะครับผม ชุด แปดแปดแล้วก็เก้าเก้านะครับผม ชุดสามตัวนะครับ สี่ แปด เก้านะครับ เก้า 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 สาม หนึ่งนะครับผม แล้วก็ แปด เก้า ห้านะครับผม ประมาณนี้นะครับแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับผม ลมแรงแล้ว วิ่งลูดที่สี่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับชุดเบิ้ลสี่สี่นะครับผม เก้าไอ้สี่แปดเก้านะครับผม ใครชอบก็ลองตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ